ธงชัยประสงค์สันตินำทีมนักแสดงจากละครเพลงรักผาปืนแตกและพนักงานบริษัทพอดีคำร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2557 ที่วัดป่าผาปืนแตกจังหวัดนครราชสีมาโดยมีช่องเจ็ดสีเป็นประธานกรรมการค่ะเหล่านักแสดงมาร่วมบุญกันจำนวนมากเลยค่ะนำทีมโดยเอกรังสิโรจน์แซมมี่คาเวลส่วนพอสรันฝากเงินร่วมทำบุญมาแล้วเพราะติดภารกิจไม่สามารถมาร่วมงานบุญได้งานนี้เหล่านักแสดงปลื้มใจกันทั่วหน้าค่ะมาถึงปุ๊บก็เจอแฟนละครเข้ามาทักทายแม้ละครจะลาจอไปนานแล้วแต่ก็ยังคงจำได้เรียกชื่อตัวละครและเข้ามาขอถ่ายรูปกันแบบใกล้ชิดค่ะ
ป้าชอบมากเลย คนนี้ชื่อวรภาเป็นเมียจ๋า
ก็ดีใจ
ผัวจ๋าไม่มา มาแต่เมียจ๋าน่ะ
ผัวจ๋าไม่มา
ยายจ๋ามาก่อนเนอะ
ยายจ๋ามาก็
ยายจ๋ามาแล้วค่ะ
ก็ดูค่ะดูชอบบู๊ล้างผลาญดี
อยากเห็น
คุณยายกำลังให้พรอยู่
สวยสวยสวย
ส่วนหนุ่มๆกลุ่มนี้ก็ช่วยกันสร้างความคึกคักให้กับชาวบ้านเรียกเสียงหัวเราะได้ดีเลยค่ะ
เอ้าแฟนๆละครผาปืนแตกขอเสียงหน่อยครับ ยอดเลยอยากจะมาเลยฮะ ถอดแว่นหน่อยนะ fanclub ของเราที่นี่เนี่ยประมาณ 70 อัพนะ
70
อะไรนะพี่เหลือ
มีป้าเขามาถามฉันชอบจริงเพลงรักผาเป็นแตกไอ้เพลิงดงมาไฟอยู่ไหนอ่ะ
ผมอยากจะขอบคุณคุณป้ามาก
ผมตอบว่าอ๋อมันอยู่ในดงเดี๋ยวมันออกมา
ขอบคุณฮะแกดูตอนไหนก็ไม่รู้เลย
เพลิงพญาไฟใช่ไหม
เมื่อได้ฤกษ์ดี 10 นาฬิกาธงชัยประสงค์สันติก็นำทีมตัวแทนจากช่องเจ็ดสีนักแสดงและพนักงานร่วมทำบุญทอดกฐินฟังสวดและรับพรจากพระสงฆ์เสร็จพิธีบุญก็ช่วยกันนับจำนวนเงินที่ทางช่องเจ็ดสีบริษัทพอดีคำเหล่านักแสดงรวมถึงชาวบ้านบริเวณนั้นร่วมทำบุญเป็นจำนวนทั้งหมดกว่า 800,000 บาทเรียกว่าอิ่มบุญอิ่มใจไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับงานบุญทอดกฐินครั้งนี้ธงชัยประสงค์สันติตั้งใจจัดขึ้นเนื่องจากได้ขอชื่อวัดมาสร้างเป็นละครเมื่อละครประสบความสำเร็จได้รับความนิยมตลอดช่วงระยะเวลาที่ออกอากาศจึงชวนเหล่านักแสดงมาร่วมทำบุญร่วมกันค่ะ
พี่ธงเนี่ยได้พาพวกเรามาอยู่ที่วัดป่าผาปืนแตกนะครับผมซึ่งหลายท่านถามว่ามีจริงๆหรือเปล่า
มีจริงไหม
มีจริงหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่วัดผาปืนแตกจริงๆนะครับ
เดิมทีเนี่ยผมก็มาวิปัสสนามาฟังธรรมอยู่ที่เนี่ยครับผมแล้วก็ชอบ คำว่าผาปืนแตกมาก ก็เลยหลวงพ่อครับผมขอชื่อได้ไหม หลวงพ่อบอกไปทำอะไรผมจะไปทำละครครับก็ทำให้เป็นที่รู้จักของผู้คนมากขึ้นนะครับผมถ้าว่างก็มานะฮะวัดผาปืนแตกที่ สีคิ้วนี่เองนะฮะไม่ไกลนะครับ
ผู้กำกับครับ
อิ่มบุญมากครับ
คือยอดที่ต้องแม่นนะฮะเพราะมันมีผลต่อวันที่1และวันที่16ที่จะมาถึง
จำนะฮะ ยอดนะฮะวันนี้กฐินของพอดีคำนะครับผม 859,779 บาทนะฮะ 869779 นะครับ 869779 ครับผมเป็นเลขมงคลนะครับผมมิได้สื่อไปในทางใดทั้งสิ้นนะครับ
กุศลครั้งนี้นะครับก็ส่งไปถึงแฟนๆละครทุกท่านนะครับก็ขอให้แฟนๆละครช่องเจ็ดสีนะครับทุกค่ายนะฮะของช่องเจ็ดสีที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้ขอให้บุญกุศลคุ้มครองแฟนๆช่องเจ็ดสีครับ